เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไม่ได้เข้ามานานแล้ว ตอนนี้ผมได้ใช้ช่างก่อสร้างอัพเทสลาซุบซ่อนไป2อันนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตบ้านให้ดูนะครับ ตอนนี้บ้านเรายังเป็นเลเวล 13 อยู่ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังอัพป้อมอัพอะไรยังไม่ตันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาขึ้นบ้านกันต่อ อันนี้ไม่ได้เข้ามานานแล้วก็มาอัปเดตให้ดูกัน โอเค หลังจากนี้ผมก็จะขับกลับมาเล่นแล้ว ต้องมาลุยกันหน่อย โอ้โห มีกระเป๋าธนบัตรด้วย อะไรไม่รู้นะ ศึกมวยปั้มปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาปล้นก่อนดีกว่า ทหารที่เราใช้ก็เป็นสูตรเดิม โอ้โห แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่นะ อันนี้งงนะ ปกติมันอยู่ด้านขวานี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า หาปล้น ขอแบบว่าทองหลักล้านนะครับ ตอนนี้ผมได้อัพเสาเทสลาซุบซ่อนไป2เสา แล้วก็อัพเครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวเรามาหาทองไปอัพบ้านกันต่อ รู้สึกว่าจะขาดอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวผมขอหาหลังที่มีทองคำเยอะๆหน่อยนะครับ เราจะได้เอาตังค์ไปอัพกัน เจอแน่นอนนี้เจอแน่นอน เดี๋ยวจะอัปเดตบ้านเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไปเสียเวลาลงคอมใหม่เลยแล้วคราวนี้พออัปเดต Windows ปุ๊บอะมันไม่เหมือนเดิมอะทุกคน มันกลายเป็น มันเล่น2หน้าจอไม่ได้ ผมก็เลยอัดคลิปยากนะครับ แต่ตอนนี้แก้มาได้ระดับหนึ่งแหละ พออัดได้ หรือไม่งั้นก็ต้องกลับไปเล่นในโทรศัพท์เต็มตัว แล้วก็ใช้ Capture Card อัดวิดีโอผ่าน PC เอานะครับ ก็ต้องรอของอีกทั้งนั้นนะแต่นี้พอเล่นได้นะ ไอ้โปรแกรมเดิมมันเล่นไม่ได้ไง ไม่รู้เป็นไร มันแบบว่าเชื่อมต่อ เหมือนว่าเครือข่ายสัญญาณหลุดตลอดเวลา พอมาเล่นไอ้โปรแกรมอันนี้ก็หน่วงๆนิดหน่อย ไม่ค่อยลื่นเหมือนอันนั้นนะครับ โอเคเราเจอ1ล้าน แต่น้ำม่วง500,000ถือว่าพอใช้ได้ เดี๋ยวเราตีเลยแล้วกันครับทางไหนดี ไอ้ทางนู้นโดนไหมเนี่ยเอาแล้วเรา โอ้โห เราไม่ได้เอายาบูทมานี่หว่า เราเอายาสายฟ้าหมดเลย ตอนขอมาเราไม่เป็นไรครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวตอนขอทหารเราค่อยไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง รู้สึกตอนนั้นเราจะเจอบ้านใหญ่แล้วคราวนี้เรา เหมือนยังไง เราพังมันช้าใช่ไหมเราก็เลยเอา ยาใส่ฟ้าเนี่ยมาอีก2ขวดครับปกติผมจะเอายาเร่งนะ เวลาขอทหารแคนมา โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราตัดเข้าไปข้างในสูตรเดิมนะครับสวยๆยังจำวิธีตีได้อยู่ <laughs> ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกผมว่าในการตีอ่ะ มันไปยากในพวกสงครามแคนมากกว่าวอลลีกเจอบ้านสูงๆอันนี้ปล้นมันเจอบ้านต่ำอยู่แล้วเราเลือกตีได้ บ้านไหนเงินถึงเราก็จัดการ เดี๋ยวตรงนี้เราขอ อมตะเลยไหม ได้อยู่นะครับ เพราะว่าบ้านเขา ระเบิดเบาอยู่ครับ เดี๋ยวเราใช้ skill ของเจ๊ไปครับ King Queen ก็ใช้เลยก็ได้ครับแล้วก็เอาพ่อมดไล่ด้านบน ตามด้วยพลธนูครับ โอเคเก็บ3ดาวได้อยู่ ผมก็เข้ามาเล่น ช่วงจังหวะกิจกรรมเลยนะเดี๋ยวก็ขอเก็บ แต้มกิจกรรมน้ำแข็งก้อนมานี่โอเคน้ำแข็งก้อนนะ ชื่อเขาไม่เปลี่ยน โอเคก็ ยังไม่รีวิวแล้วกันนะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย ก็เดี๋ยวดูเวลาเหลืออีก6วันนะครับถ้าเกิดเราตีแบบเร่งรีบก็น่าจะทันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกสักรอบนึงดีกว่าครับ แล้ว เฮ้ยแล้วเรายังไงวะเนี่ย กองทัพเราจะรู้ได้ไงว่าเราฝึกไว้ กี่หน้าเนี่ย อ๋อ นี่เหรอ อ๋อเราเลือกอย่างนี้ได้เลยเหรอ ไอ้ตอนนี้ผมงงกับไอ้นี่เว้ย คือเราสามารถตีได้เรื่อยๆเหรอหรือยังไงอะ ทำไมมัน มีทหารนะ ที่เรากองทัพ4ใช่ไหม อ๋อมันสามารถเอามาอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อ โอเค เอามันไปทับที่6แล้วอะ เริ่มงงแล้ว อ๋อถ้าเกิดเราบันทึกทับแล้วเราก็ใช้ปุ๊บมันก็จะมาต่อแล้วก็ติดตั้งอย่างนี้ได้ โอเคเพิ่งรู้เลยประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยวเราเบิกกองกำลังก่อนตรงนี้ผมจะแก้ไขน้ำยาเป็นยาเร่งนะ โอเคแล้วก็ซื้อมา โอเคเดี๋ยวเราไปโจมตี ทหารเรา ตีได้ตลอดหรือว่าต้องผลิตเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตีรอบนี้เสร็จก็รู้ พอรู้สึกว่าเมื่อกี้มันไม่มีให้ผลิตใช่ไหม แต่มันก็มันยังมีบูธ อ๋อนี่มันบูธเลเวล แต่ผลิตทหารเนี่ย มัน300หน่วยคือยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับ ตีไปก่อนตีไปก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาอีกทีเดียว เร่งเลยเร่งด่วนเลย หาบ้านตีแบบด่วนๆเลย ถ้าเกิดมันตีได้ตลอดอย่างนี้คือ ผมก็กลับมาเล่นช่วงนี้ก็ work เลย เดี๋ยวขอหาสัก6-7 แสนก็ได้ถ้าเราไม่เจอ1 ล้านนะ โอเคหลังนี้ได้ไหม โอ้แต่น้ำดำน้อยขอเพิ่มอีกหน่อยได้ปะ อยากได้เยอะกว่านี้นะ เจอแต่น้อยๆอะ ไม่หวานเจี๊ยบเลยนะ <chuckles> โอ้โห ทำไมรู้สึกว่าจะหาบ้านตียากช่วงนี้ ต้องอย่างนี้ดิ แล้วตรงนี้เรา พังพอดีปะใช้4เส้น เอ้ย4ขวดอะ หรือว่าไม่พัง ถ้าไม่พังนี่คืองานเลยนะ โอเคพังอยู่ เราก็ว่าเลเวลยังไม่ตันนะ เราจะถ่ายจากด้านนี้หรือก็ด้านนี้ก็ได้นะให้เพื่อนๆเข้าแต่ว่าผมเอาเสาลาวาออก แต่มันไม่ได้เสาลาวาหลายสายมันก็ง่ายอยู่นะ ถ้าเกิดหลายสายผมจะตียาก เพราะว่าแม่มดไม่ค่อยชอบครับ ตรงนี้ก็ถ่ายไปเลยครับ เอาแล้วเจ๊เราเอ้ย พลธนูเราไปไหนอะ ผมลืมเปลี่ยนอีกแล้ววะ เราก็ไม่ได้ดูไงเราก็จัดเลย สวยแล้วไง งี้ก็ต้องเร่งแล้วดิ โอ้โหแล้วเดินออกมาพี่เอ้ยเจ๊ใช้ skill กันเลยดีกว่า อยากให้เจ๊ตัดเข้ามาตีบ้านนะ มั่วทั่วโซเหล่งนะคันนี้ แต่3ดาวแน่นอนผมว่านะยังได้อยู่ เมื่อกี้เราไปบันทึกกองทัพใช่ไหมแล้วคราวนี้มันสลับกับเจ๊ป่ะเอ้ยสลับกับควีนเราป่ะ เออ ไป แล้วด้านในนี่คือยากแล้ว แต่ด้านนอกยังพอไหวอยู่ โคตรเอ๋อโคตรเด๋อ ตีไม่ดูทหารไง โอเคเราไปจัดรูปแบบใหม่ก่อน อ๋อนี่ไงทหารก็ยังอยู่ แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยเปลี่ยนเป็นควีน ปึ๊บ แล้วก็บันทึก ลงฐานที่4อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดใช้ นี่ไง แล้วเราก็ไปตีต่อได้อีกเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เกมมันตีได้ตลอดแล้วเหรอนี่ก็ ปล้นได้ทั้งวันเลยดิ โอ้แต่งี้ถ้าเกิดขอทหารไปด้วยเปลืองแหละเหรียญปล้นสะดมผม คือเหลือน้อยนะเหลือ1,000 เดียวนะ เออ ก็เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป ถ้างั้นเราไปปล้นอีกเลยเพราะว่าดาวเรายังเหลือนะ อันนี้ผมจะ ปล้นแบบว่าไม่ใช้ทหารแคนแล้ว ลองดูสักตั้งลองดูสักตั้ง เดี๋ยวลองหาบ้านที่น่าตีก่อน มันเสียอะไรไหมทุกคนถ้าเกิดเราผลิตทหารอะ มันก็คิดไอ้ตรงนี้ไปเลยใช่ไหม หรือว่ามันเป็นกิจกรรมให้ตีได้ไม่จำกัดอยู่ตอนนี้ไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรเลยทั้งนั้นอะ แล้วก็ไม่ได้ติดตามด้วย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ ถ้าเกิดเราตีทหารเราก็จะไม่เปลือง มากเท่าไหร่ 1 ล้าน โอเคเดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ตรงนี้ออก เฮ้ยไม่ต้องเอาออกเอาตรงนี้ออก แล้วเราก็ถ่ายจากด้านบนมาใช่ไหม มันก็จะเข้าแกป เพราะว่ารถเราก็เป็นเลเวล 4เหมือนกันครับ ยังไงก็แรง แล้วเราถ่ายมาทางป้อมอินทรีแล้วก็จะโดนเสาเพชรเสานี่แหละเสาลาวา เดี๋ยวคิงคุยเราเจาะทางด้านนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวเจ๊ค่อยว่ากันครับ เจ๊เข้าทางด้านล่างนะครับ โอ้อย่างนี้ได้ทั้งวันน่ะ เดี๋ยววันหลังมันไลฟ์สดเลยดีกว่าอย่างเงี้ย ถ้ามีทหารตีตลอดอย่างเงี้ยมันน่าเล่นหน่อย ไม่ต้องรอไง ตีจนตันแล้วค่อยว่ากันทีครับ อย่างนี้หาตังค์สบายนะ ที่เหลือก็ให้ทหารไหลไป โอเค ถ้าเกิดอย่างนี้มีเวลาเดี๋ยวผมมาไล่เล่นเก็บตังค์ให้ตันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ขออัพ ป้อมอัพอะไรไว้ก่อน พรุ่งนี้มาเจอกันพรุ่งนี้มาเจอกัน แจ๋วโลนอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บเต็มละ โอเค เดี๋ยวขอเบอร์ก่อน แล้วไปอัพ อะไรถูกสุด 3,700,000 เหรอ จัดไป ได้อันหนึ่งอยู่ ส่วน เจ้าชายลูกกระจอกแล้วกันครับ จะดูก่อนคนไหนอันนี้เรายังไม่ได้ใช้อ่ะเราอัพทิ้งไว้ก็ได้ เพราะเราใช้4ตัว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจกันครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย